ผมกำลังไปแล้ว
One enemy remaining. One enemy.
Night night. Blocking sight.
ให้มีให้มี
One down.
Last player standing. Spike planted.
โอ้ได้ตัวเดียว
Be faster.
Get him, wingman.
One enemy remaining.
อย่า
ไอ้ชื่อ
That's right, you tell him.
Welcome to my world. Spike down A. Three. One enemy remaining.
一体何？
มีช่วยด้วยอ้าว
ทางไหนอ่ะ
Spike down B.
ว้าว
โอ้โหแม่งเลย
Duck.
เย่ฆ่ามันเลยนี้มันฆ่าเขา
ได้
Last
เอา
standing.
มันเอามันมันไม่ชิ่งเหรอพี่ไม่เอ้ยวิ่งไปยังวิ่งมาตบหน้าเขาได้อีกนะ
ทางอาเคน
ยังไม่เข้าอ่ะ
Spike down B.
มีคนอยู่นู้นด้วยเหรอ มีคนอยู่บีด้วยพี่
One enemy remaining.
โอเค
Oh yeah! Monster on the loose!
Adapt or die!
เข้าอ่ะ
เข้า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 
Spike planted. One enemy remaining.
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
เออไม่มีใครทำอะไรกันเลย
Be faster.
มาแล้วมาแล้วพี่มานี่มานี่พี่
Got him.
เขามาช่วยแล้วพี่
เอาเลย
นี่ว่าใครอยู่ในรูนั้น
Spike planted.
อ๋อมีตาย
Ten seconds left.
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะมีมีไปเลยมีมีอันติได้เลยไหม
แบ่งไม่ได้ตัว
เลย
One enemy remaining.
พี่มีตักตุย
<laughs>
เอาไม่ได้ตายแล้วโอเค
Holy smoke.
ช่วยทีช่วยทีสองคนสองคน มีใครช่วยมีเอง ฮิลลิ่งอยู่ ไอเจ็ดไอเจ็ดไอเจ็ด
คุยเขาเท่
เฮ้ยเขาจะบังให้มีเอง
One enemy remaining.
อ้าวอะไรน่ะ อ้าวอยู่ไหนอ่ะ <laughs> อยู่หลังเหรอ
Spike planted. One enemy remaining.
โอ้ยหยิบนี้เลย
ปลดเลยเพื่อนปลดเลย
Blinded.
บอกให้ปลดปักปอบนี่
โอ้ย สู้ไม่ได้อีกแล้ว
Thirty seconds left. Spike down A.
Party's over.
มีก่อนแหละมีก่อนมีก่อน อ้าเขาเจ็บมาเจ็บสาหัส
One
เขาจะตาย จัดการมันเช็คเช็คเช็ค
Your duty is
อุ๊
เอ้ยมีเราแป๊บนึง
อุ๊
ไปเดี๋ยวมิ
อ้าวมีจะไม่ยอมตาย
Blocking sight, blocking sight. No.
มีเอาเลยป่ะ มีแน่แน่ ไม่มึงก็ไม่ให้มึงกลับ ไม่ให้มึงกลับ
One enemy.
ยื่นเข้าข้างมานิดนึงโอ้ยไม่หรอกพี่
หรอ
เฮ้ยชีวิต
เออได้ไฮไลท์ละ